นี่ก็คือเป็นอีสินค้าตัวนึงคือเป็นฝ้ายแกมไหมค่ะ
ฝ้ายแกมไหมนะคะอันนี้
อันนี้ย้อมมะเกาะค่ะ ตัวนี้นะย้อมมะกอก
ค่ะ มะเกาะ
จ้าย้อมมะเกาะเขาเจอจับมะฮุ่งนี้แล้วเป็นสีธรรมชาติค่ะ
มะกอก ค่ะ มีเม้นตะมีเม้นตะหลุงแม่นบ่ค่ะ
มันจะออกเป็น
แต่เป็นผ้าฝ้ายย้อม
ไม่ สีมะกอกค่ะ
มะกอก สีมะกอกนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลย ราคาก็ย่อมเยาอีกเหมือนกัน
ค่ะ
ตัดเสื้อสวยงามมากแล้วก็เพิ่นใส่ฟืมพี่เลยเนาะ
กับเสื้อผู้ชาย ฟืมซาแปดค่ะ
โอ้ทางนั้นก็
หน้าเมตร
หน้าเมตรก็ใช้ผ้าไม่เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นราคาย่อมเยาแล้วก็เอาไปตัดเสื้อได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถเป็นซิ่นได้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ก็น่าสนใจอีก เขาเขาฮ้องว่าผ้าพี่เหลอนอ
ให้อันนี้น่าจะนุ่ง
อันนี้ไล่ดาวล้อมเดือน
ลาดาวล้อมเดือน เดี๋ยวเรามาดูลายอีกนิดนึง ดาวล้อมเดือนนะคะ นี้ลายดาวล้อมเดือนค่ะ สวยมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
มาติดต่อได้ที่แม่แป้งเช่นกันนะคะ บ้านคุ้มคำอ้อมาถามหาได้เลย
จ้า
ราคาย่อมเยาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ